เหรียญห้าบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ราคา หนึ่งพัน บาท จริงหรือไม่ คลิปนี้ มีคำตอบ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในช่องใหม่ในช่อง ดี ดี Channel นะครับ ยังไงเหมือนเดิมครับ เรายังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม วันนี้ครูโด่งจะมาไขข้อข้องใจว่า เอ๊ะครูโด่ง เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่ง มีในบางเพจหรือว่ามีในบางคลิปหรือว่ามีคนประกาศขาย เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีราคาถึง หนึ่งพัน บาทจริงหรือไม่ หนึ่งพัน บาทจริงหรือไม่ วันนี้ครูโด่งจะมาไขข้อข้องใจกันครับ ทีนี้เรามาดูเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กันต่อนะครับ เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่ว่าเพื่อนๆจะดูคลิปของครูโด่งหรือว่าดูคลิปของช่องอื่นหรือว่า ติดตามข้อมูลข่าวสารยังไง อยากให้เพื่อนใช้ วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงนะครับ เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงแม้จะเป็นเหรียญตัวติดอันดับสามนะครับของการผลิตน้อย แต่ก็ผลิตถึง สองล้านเก้าแสนสามพันเหรียญ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากทีเดียว การที่จะมีราคาเหรียญห้าบาทชนิดนี้ การที่จะมีราคาปัจจุบันถึง หนึ่งพัน บาทนั้น มันอาจจะเป็นก็เป็นได้ เช่น เดี๋ยวครูโด่งยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เช่น เหรียญห้าบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้ แพ็คอยู่ในถุงกลมแบบนี้นะครับ นี่คือถุงกลม ที่ออกมาจากกลมเลย ถ้าเป็นลักษณะนี้อาจจะมีถึงนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี แล้วก็เหรียญไม่ผ่านการใช้งานแถมอยู่ในถุงนี่ก็หนึ่งร้อยเหรียญ ก็มีมูลค่านะครับ มีมูลค่าอยู่ แต่ถ้าเป็นเหรียญเดียวปัจจุบันยังไม่มีราคานะครับ แต่วันหน้ามีราคาแน่นอน ให้เพื่อนๆเก็บเอาไว้ได้ ถ้าไม่เป็นเหรียญลักษณะนั้นก็อาจจะอยู่ในแพ็คแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแพ็คแบบนี้ก็โอกาสที่จะ มีราคาสูงก็มีได้ ครับผมเหมือนกันครับ เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถ้ามีเอ่อเป็นเหรียญพิเศษปั๊มจากการ error coin เช่น มีด้านก้อยสองด้าน มีด้านหัวสองด้านหรือว่าปั๊มซ้อนกันมา ด้านหัวปั๊มซ้อนด้านก้อยด้านก้อยปั๊ม ด้านหัวอันนี้ถึงจะมีราคานะครับ ถามว่าถ้าเป็นปัจจุบันนี้ ราคาเกินหน้าเหรียญจริงๆเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของตัวที่เป็นหลอด หรือว่าอยู่ในของแพ็คกลมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเจอและมีคนมาขาย สามร้อย สี่ร้อยบาท ก็ใช้วิจารณญาณในการดูเลยนะครับครูโด่งก็ไม่สามารถไปบอกได้ว่าเออให้เพื่อนๆจะซื้อหรือไม่แต่ ปัจจุบันราคายังไม่ถึง หนึ่งพัน บาทแน่นอนถ้าเหรียญนั้นไม่มีผิดปกติ ผิดปกติครูโด่งบอกไปแล้วปั๊มสองด้านปั๊ม error coin หรือเป็นถุงเพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชม นิดนึงนะครับ ยังไงก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับก็ เหมือนกันครับครูโด่งก่อนที่เป็นนักสะสมครูโด่งก็สะสมมา เจ็ดแปด ปีเกือบสิบปีแหละ ถูกหลอกก็เยอะประสบการณ์มันก็พอมีก็ไม่อยากให้เพื่อนๆคือความอยากได้ของเราครับผม ยังไงก็ฝากช่อง ดี ดี Channel ไว้ด้วยนะครับ ข้อมูลเหมือนเดิม ความสนุกมีเหมือนเดิมเหตุการณ์มีเหมือนเดิม ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งด้วยนะครับ ดี ดี Channel ก็เป็นกำลังใจให้กับครูโด่งในการทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ